อิงฟ้า วราหะพูดแล้วหลังโดนติงเรื่องท่าเต้น มีเรื่องให้ต้องออกมาฟาดอีกแล้วสำหรับคลิปการแสดงคอนเสิร์ตของนางงามขวัญใจมหาชนอย่างอิงฟ้า วราหะ หรืออิงฟ้ามหาชน เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และรองอันดับ1มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 แล้วหลังจากที่ไปเป็นแขกรับเชิญในงานคอนเสิร์ตของเวไทเทเนียมก็มีเสียงวิจารณ์ตามมา ประมาณว่าท่าเต้นไม่เหมาะสมและไม่รักษาภาพลักษณ์ของนางงามเลย งานนี้อิงฟ้าจึงได้ออกมาไลฟ์สดและตอบกลับแบบจุกๆเลยว่า วันนี้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตก็คือแบบเป็นนักร้องเนาะ พูดว่าเต้นไม่เหมาะกับการเป็นนางงาม พูดเลยนะว่าหลังจากนี้จะเป็นอิงฟ้าที่ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น ที่ผ่านมาเป็นอิงฟ้าเวอร์ชั่นที่แคร์ทุกคนเลยอะแล้วเป็นไงสุดท้ายตัวเองต้องไปเอายามาแดก เป็นซึมเศร้า เครียด และแคร์คำพูดของทุกคน แต่วันนี้รู้สึกว่ามันปลดปล่อย มันเหมือนว่าหน้าที่ของเรามันจบลงไปแล้วมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลของวันนี้ เราเป็นตัวเองได้เต็ม 100% ที่พี่ฟ้าขึ้นเวทีกับพี่เวอ่ะ ฉันก็เป็นอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เป็นนักร้องเข้าใจปะฉันเป็นอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เป็นพิธีกรได้ ศิลปินได้ เป็นนักแสดงได้ ในแต่ละ part ของเรา แล้วเราทำเต็มที่ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับอิงฟ้าด้วยนะคะ เชื่อว่าคนที่ดราม่าเป็นเพียงส่วนน้อย แต่แฟนๆส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าใจกันดีว่านี่มันยุค 2022 แล้ว เรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องปกติ